พยาบาลอาจผิดกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความยินยอมอย่างไร อันนี้ก็จะมาแบบว่า หาจุดแบบว่าเน้นสำคัญให้เพื่อนๆนะ ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาล ซึ่ง พยาบาลจะช่วยดูแล รวมกับทีมการพยาบาล จะต้องให้ความยินยอมโดยชัดแจ้ง
เฮ้ยไม่สบายเหรอเนี่ย เป็นหวัดอ่ะ กินยาหรือยัง
ไม่อยากกินยา
เอ้าแล้วทำไงอะทีนี้
แต่ว่ามันมีภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ช่วยในการลดอาการไอ จาม หรือว่าคัดจมูกได้นะ นั่นก็คือการสุมยานั่นเอง
ทำไงอ่ะ
งั้นเราไปดูกันเลย การสุมยาคืออะไร เป็นการใช้ความร้อนชื้นซึ่งได้จากไอน้ำเป็นตัวพาน้ำมันหอมระเหยจากยาสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการช่วยขยายทางเดินหายใจ เพื่อเพิ่มการไหลเวียนให้การหายใจดีขึ้นและเพื่อ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับทางเดินหายใจ
วิธีการทำ 1. เตรียมสมุนไพรโดยการหั่นและทุบพอหยาบ 2. นำสมุนไพรได้แก่ ขิง ข่า ตะไคร้ ใบกระเพรา ใบมะกรูด หอมหัวแดง ใส่ลงไปในภาชนะ 3. หลังจากที่นำสมุนไพรใส่ลงภาชนะแล้ว จากนั้นนำน้ำร้อนใส่ลงไป 4. จะทำการสุมยาโดยใช้ผ้าขนหนูปิดคลุมศีรษะให้มิดชิด และสูดเอาไอระเหยจากสมุนไพรเป็นเวลาประมาณ 15 นาที
15 minutes later.
ประโยชน์นะคะ น้ำมันหอมระเหยมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ ช่วยขยายหลอดเลือดฝอยทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น บรรเทาอาการคัดจมูก ใช้ในผู้ป่วยที่มีภาวะหายใจไม่สะดวก ปวดมึนศีรษะ มีเสมหะในปอด หรือมีเสมหะข้นเหนียวในระบบทางเดินหายใจส่วนบนนั่นเองค่ะ
The next day.
อืม ฉันว่าจะกลับพรุ่งนี้เหมือนกันเฮ้ยไม่ทันนี่หว่าอ้าวการอาการหวัดเป็นไงบ้าง
มีเจ็บ เห็น
เฮ้ยดีดีขึ้นแล้วไอ้วิธีอะไรนะ
สุมยา
สุ่มยาใช่ไหม ทำแป๊บเดียวหายเลยไม่มีคัดจมูกโคตรดีอ่ะ
เดี๋ยวเธอมาแนะนำให้เราบ้างนะ
ได้เลย
แล้วไปกินข้าวด้วยกันไหมเราจะไปกินข้าว
เอ้ยไปไปถ่ายรูป
ไป
ข้อไหลมาตรฐานไอ้ท้ายลูก
การยินยอมโดยได้รับข้อมูลนะคะ
เลยไม่เหมือนโหลดครับ
เฮ้ยนั่งสามคนได้ไหม
กี่คนก็ได้นั่งเถอะ
สอง
ถ้านั่งสามอ่ะเอามันช่วยกูใส่ อ้าวการเป็นไงบ้าง
อะไรเนี่ย ลืมหมดอ่ะ
โอ้ก็ไม่สามเมา
ลืมหมดอ่ะ
ว่าแต่เมาไง
มาแนะนำฉันบ้างนะ
ได้เป็นหวัดไหมล่ะ
ยังไม่เป็น
จะได้แล้ว
โอเคไป
อันเนี้ย